ใช่ ยิ้มเลยค่ะเจ้าสาวเลย เพราะมืออีกข้างหนึ่งจะเคย
มองกล้องนะครับกล้องนี้แป๊บนึงนะครับทางนี้ครับหนึ่งสองมองกล้องนะครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามไปนะครับ
ก็จะมาในรูปแบบโจงกระเบนโดยผ้าลายอย่าง
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เป็นเสื้ออย่างน้อยประยุกต์นะคะ
ประยุกต์
เป็นชุดเรียบง่ายแต่
ที่กำลังผ่านสายตาทุกท่านนะครับ ก็เป็นชุดไทยจักรพรรดินั่นเองนะครับ ซึ่งนุ่งด้วยผ้าไหมยกนะครับ สีแดง ถืออีกสีหนึ่งก็เป็นสีมงคลเหมือนกันนะครับ แล้วก็สีเฮงๆคือสีแดงนั่นเอง แล้วก็ผนวกกับสีทองนะฮะใช่แล้วครับผม
หรือทุกวันนี้ก็จัดงานเป็นช่วงเช้า เช้าเป็นพิธีไทยแล้วก็เป็นงานเลี้ยงเฉลองมงคลสมรสเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นชุดสากลกันนะคะในเป็นชุดทักซิโด
ครับดู สำหรับร้าน Premium Wedding and Organize นะครับวันนี้ นำชุดสวยมากๆมาให้พวกเราได้ชมนะฮะ
เป็นชุดสีขาวนะครับ ปักด้วยลูกไม้นะคะเพื่อให้มีมิติของชุดนะคะ
สวย
ความฝันของผู้หญิงทุกคนที่
เป็นเจ้าสาวเป็นเจ้าหญิง
สำคัญของตัวเองนะคะก็ชุดนี้คือเหมาะที่สุดกับการที่จะเป็น
Organize and Wedding and Organize นะครับวันนี้นำแบบชุดมาสวยงามมากๆเลยนะครับ มีทั้งชุดไทยและก็ชุดสากลครับ
ค่ะ
ใส่แล้วหล่อใส่แล้วสวยมากๆเหมาะสมสำหรับ
ครบจบที่พรีเมียม
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยเหมาะกับสโลแกนนี้ครับสวยครบจบที่พรีเมียมนั่นเองนะครับ เอา
นะคะ
สวยมากเลยนะครับโอ้โหคนสวมใส่ก็ยิ่งสวยนะครับผู้แสดงแบบของเรา
ปักในตัวนะคะเพื่อเพิ่มประกายระยิบระยับนะคะ
สวยมากๆเลยนะครับแล้วก็รูปทรงนะครับที่เสริมตรงไหล่นะครับก็มีการตัดเย็บนะครับแบบโอ๊ตคูชูนะครับสวยมากๆเลยโอ้โห ใครใส่นี่ต้องสวยจริงๆนะบอกเลยนะครับไปติดต่อได้เลย
เลยนะคะที่บ้านเจ้าสาวนะคะ
ร้อยเอ็ดของเรานะครับโดยคุณระดานั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่ระดาของเรานะครับสวยมากๆเลยนะครับ
และที่สำคัญนะครับ
ของ Wedding and Organize นะครับ
ร้านเวียงแก้วค่ะ
ร้าน This Love ครับ
ร้านบ้านเจ้าสาวค่ะ
ร้านลานคำดีไซน์ครับ
ร้านสะออนค่ะ
ร้านเพชรพลานชัยไทยซิลครับ
และก็ร้านร้อยเอ็ดเวดดิ้งค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้กับผู้เดินแบบด้วยนะ